เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายประสิทธิ์ผาสุข ปลัดเทศบาลตำบลหัวกุญแจ นำคณะกรรมการผู้สนับสนุน และผู้ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธประธานชมรมอาสาสมัครอีสานเขียวและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณคุณหญิงไขศรีศรีอรุณ กรรมการและเลขานุการ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นำผู้บริหารบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายหน้ากากผ้าปักภาพวาดฝีพระหัตถ์ เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบแปด ปี รายการนายเอนเตอร์เทน สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายทัศยะโนซากิ ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายชวลิตเอกบุตร กรรมการบริหารมูลนิธิ เอส ซี จี นำคณะผู้บริหารมูลนิธิ และคณะผู้จัดการประกวดยุวศิลปินไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายชวิตชื่นเจริญรองประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนท่องเที่ยวไทยเพื่อการพัฒนาจำกัด และนายสุเทพอารมณ์รัก อดีตคณบดีวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ มหาวิทยาลัยนครพนม นำคณะผู้บริหารสหกรณ์เครดิตยูเนียนท่องเที่ยวไทยเพื่อการพัฒนาจำกัด และคณะกรรมการบริษัท เอ็น ที แอล Corporation Group จำกัด และบริษัทในเครือ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางฐานิกาพิษสาเอกนาม นายกสมาคมสหพันธ์โหรแพทย์แผนไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายศาสตราวงจุมปู ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์ นำคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา ภูเก็ต ร้อยเอ็ด ยะลา กาญจนบุรี ศรีสะเกษ ระยอง ลพบุรี นครศรีธรรมราช หนองบัวลำพู สมุทรสาคร กำแพงเพชร ในพระราชูปถัมภ์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงาน การจัดการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมเทิดพระเกียรติ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระครูกันตะรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะพระสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์พระวิสุทธิยานเถระหลวงปู่สมชายทิตะวิริโย อดีตประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม เฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระพุทธรูปพระมงคลมุนีไพรีพินาศ รูปเหมือนพระวิสุทธิยานเถระ หลวงปู่สมชายทิตะวิริโย และเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กับผลทุเรียนพันหมอนทอง พร้อมด้วยสิ่งของต่างๆ เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนำกลุ่มเกษตรกรจังหวัดนนทบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนนทบุรี เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ ณ อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม นำนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานทุนการศึกษาพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคเอเชียประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทุนการศึกษาพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชีย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และทุนการศึกษานามพระราชทาน ลุ่มน้ำโขงพิจัย ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสนี้ข้าราชการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ผู้บริหารสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย และเจ้าหน้าที่สถาบันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายคาซูยะนาชิตะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้นางสาวออนอุมาเกษตรพืชผลกรรมการผู้จัดการบริษัทโอเคแมสจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานมหกรรมมีเทศมีทอล์กปีที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเงินที่ผู้ร่วมงานสมทบทุนเพื่อสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายสัญญามุ่งหมายรองประธานคณะกรรมการจัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคล หกสิบเก้า ปีพระครูวิจิตรธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดนามะตูมจังหวัดชลบุรีและงานตักบาตรข้าวต้มหางลูกโยนตำบลนามะตูมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำนายพนัสสุภสิริลักษณ์กรรมการผู้จัดการบริษัทพนัสวิศวกรรมและบริหารก่อสร้างจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานและสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวต้มหางลูกโยนที่ชนะเลิศจากการประกวดกับขนมไทยตำบลนามะตูมในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์สุวิทย์แซ่เตียอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำคณะผู้บริหารและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนายสมชายพิสิทธิ์กุลสุนทรประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อกองทุนโครงการเกษตรอาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนายวิสูตรพันธวุฒิยานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท เอช อาร์ Digest จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นางสาวศิวาพรพงษ์เจริญเลขานุการมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือแผนภูมิอุปกรณ์การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขกรรมการและเลขานุการมูลนิธิพระดาบสนำนางภูลเพิ่มอัศวราชันประธานกิติมศักดิ์บริษัทจอเจริญชัยนายเจ้าจำกัดอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถไถนาเดินตามพร้อมอุปกรณ์และรถยนต์เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนลูกพระดาบสสมุทรปราการกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาที เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายปิกะตาปีโอละ เอกอัครราชทูตแห่งสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางโอกะชูมิโลตาปีโอละภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย